เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนเลี้ยงผึ้งต้องมีกระป๋องควันนะติดตัวไปด้วยพ่นใส่ผึ้งหลายๆคนคงเข้าใจว่าผึ้งนั้นกลัวควันแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ โดยที่จริงแล้วผึ้งไม่ได้กลัวควันซะทีเดียวนะครับแต่ผึ้งอ่ะมันมีปฏิกิริยาต่อควันเนี่ยหลายๆรูปแบบเลยอย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าผึ้งเนี่ยใช้ฟีโรโมนในการสื่อสารหากันและกันโดยเฉพาะฟีโรโมนที่ใช้เตือนภัยซึ่งเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าผึ้งตัวอีกตัวหนึ่งก็จะปล่อยสัญญาณเตือนให้ผึ้งอีกตัวหนึ่งแต่ควันที่พ่นลงไปอ่ะดันไปกบเจ้าฟีโรโมนเตือนภัยเนี้ยทำให้ผึ้งอีกตัวหนึ่งไม่สามารถส่งสัญญาณเตือนภัยไปหาผึ้งอีกตัวได้หรือผึ้งตัวอื่นภายในรังได้อย่างที่สองเนี่ยควันคือสิ่งที่ไปกระตุ้นสัญชาตญาณการหนีเอาตัวรอดของสัตว์ป่าหรือว่าแมลงนะครับผมเจ้าผึ้งเนี่ยก็มีการตกใจอ่ะว่างั้นเถอะก็ส่งสัญญาณหรือว่าพยายามกระตุ้นการเอาตัวรอดเนี่ยให้หนีไปจากตรงนั้นหลังจากข้อสองที่ผึ้งรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะอพยพย้ายออกไปมันก็ได้กินน้ำผึ้งเข้าไปในตัวมันให้ได้มากที่สุดเผื่อย้ายรังว่างั้นเถอะทำให้การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั้นช้าและอุ้ยอ้ายขึ้นมากๆทำให้โอกาสต่อยศัตรูหรือต่อยสิ่งที่พบเจอมันก็น้อยลงตามไปด้วยเรียกได้ว่าเอาตัวรอดดีกว่าเห็นไหมครับการพ่นควันใส่รังผึ้งไม่ได้ทำให้มันกลัวแต่ทำให้ระบบการสื่อสารของมันรวนทั้งระบบและไปกระตุ้นสัญชาตญาณของผึ้งบางอย่างที่จะเอาตัวรอดที่ได้บอกไปแล้วจึงทำให้คนที่เข้าไปเลี้ยงผึ้งทำงานได้ง่ายขึ้นและรู้สึกปลอดภัยขึ้นเมื่อมีเจ้ากระป๋องควันเนี้ยฟืดฟืดฟืด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังนะครับผมยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม